Only Travel Channel สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาเบิ่งเมืองกาฬสินธุ์ มาเยือนถิ่นไดโนเสาร์ จะมีอะไรให้เราเที่ยวชมบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หาดดอกเกดเขื่อนลำปาว ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมทีเป็นหาดสำหรับจอดเรือ ต่อมาถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนที่มาของชื่อหาดดอกเกดมาจากเรื่องเล่าที่ว่า เดิมทีบริเวณนี้มีต้นกาลเกตซึ่งเป็นไม้พื้นเมืองปลูกไว้เป็นจำนวนมาก ยามออกดอกจะส่งกลิ่นหอมทั่วหาดค่ะ หาดดอกเกดได้ชื่อว่าเป็นทะเลอีสานแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เหมาะกับการท่องเที่ยวได้ทุกฤดู โดยเฉพาะฤดูร้อน และเปิดให้เที่ยวได้ทุกวัน ไม่เก็บค่าเข้าชมค่ะ หลังจากนั้นเราจะเดินทางต่อไปหาอาหารอร่อยๆกินที่บริเวณสะพานเทพสุดากันต่อค่ะ และแล้วเราก็มาถึงบริเวณลานจอดรถของแพร้านอาหารต่างๆ ที่บริเวณสะพานเทพสุดาค่ะ แพร้านอาหารมีทั้งแบบจอดนิ่ง และแบบเคลื่อนที่ออกไปทานอาหารเป็นกรุ๊ปส่วนตัว และในหน้าเทศกาลแนะนำให้ทำการสำรองจองที่นั่งไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ สะพานเทพสุดา ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และอยู่ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์สิรินธร ที่เป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์ และเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ สะพานเทพสุดาแห่งนี้ เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสองช่องจราจร ข้ามเขื่อนลำปาวจากบริเวณแหลมโนนวิเศษ อำเภอสหัสขันธ์ ถึงบริเวณเกาะมหาราช อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งจากจังหวัดหนองคาย อุดรธานี ผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปยังจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นประตูสู่อินโดจีน ช่วยร่นระยะทางได้กว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร และบนสะพานเทพสุดายังสามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำปาวได้อย่างชัดเจน และนอกจากนี้ยังมีร้านให้บริการเช่าเครื่องเล่นทางน้ำต่างๆมากมายไว้ให้บริการ สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์และการท่องเที่ยวในภูมิภาค ทำให้ประชาชนมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับใครที่มองหาแหล่งท่องเที่ยวแถบๆอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ใครยังไม่เคยมาก็สามารถแวะมาเที่ยวชมได้ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ